วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ มาให้เด็กๆทำตั้งมากมายเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 กิจกรรมนะคะ เด็กๆก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาอ่านพร้อมคุณครูกันนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆอ่านตามนะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรม ศิลปะ สร้างสรรค์นะคะเด็กๆ คุณครูมีทั้งหมด 4 กิจกรรมนะคะ ก็คือกิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมร้อยลูกปัด กิจกรรมพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุนะคะ และก็กิจกรรมประติดภาพนะคะ เด็กๆ กิจกรรมใหม่ของคุณครูก็คือกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดู การกิจกรรมวาดภาพระบายสีกันเลยค่ะ ค่ะกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมใหม่ของคุณครูก็คือกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะคะ ซึ่งครูจะมีอุปกรณ์ก็คือกระดาษนะคะ ให้เด็กนะคะ แล้วก็สีเทียนนะคะ ซึ่งครูนะคะจะให้เด็กๆวาดนะคะ เกี่ยวกับของเล่นหรือของใช้นะคะ ที่เด็กๆชอบนะคะ ส่วนคุณครูจะวาดของเล่นของคุณครูก็คือตุ๊กตานะคะ นี่นะคะ ตุ๊กตาของคุณครู น่ารักมากเลย เต้นเต้น แล้วเราก็เติมหูนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็เติมหน้าให้ตุ๊กตานะคะ โอเค โอ้ตุ๊กตามีจมูกไหมนะ สายตานะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะ เด็กๆ คุณครูชอบสีฟ้า คุณครูก็ระบายสีฟ้าเลย นี่นะคะ ตุ๊กตาของคุณครู สวยมาก และคุณครูก็จะวาดของใช้ของคุณครูนะคะ ก็คือตะกร้านะคะ นี่ อันนี้คือตะกร้าของคุณครูนะคะ ตะกร้าใส่ของนะคะ หรือว่าใส่ของเล่นนะคะ นี่คุณครูก็จะ ระบายสีด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เติมโบให้พี่ตะกร้าด้วยนะคะ โบของคุณครู นี่ นี่นะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมวาดกันนะคะ เด็กๆก็ได้ดูตัวอย่างการวาดภาพระบายสีของคุณครูไปแล้วนะคะ ก็คือคุณครูนะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดของเล่นหรือของใช้นะคะ สิ่งที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆชอบกิจกรรมวาดภาพระบายสีให้เลือกสีชมพู ถ้าเด็กๆชอบกิจกรรมร้อยลูกปัดนะคะ ให้เลือกสีน้ำเงินนะคะ ถ้าเด็กๆชอบกิจกรรมพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุให้เด็กเลือกสีส้ม แต่ถ้าเด็กๆเลือกกิจกรรมปฏิภาพนะคะ ก็คือให้เด็กๆเลือกสีเขียวนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาสร้างข้อตกลงในการเข้ามุม ทำกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆก็คือกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะคะ เด็กๆ อันนี้ เด็กๆมันเป็นกิจกรรมอันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆ แล้วก็ระวังสีนะคะ ถ้าเด็กๆเราจะเหลาสีนะคะ ก็คือคุณครูจะมีกบเหลาแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เดินไปเหลาให้ลงถังขยะนะคะ เด็กๆ กิจกรรมร้อยลูกปัดนะคะ คุณครูก็จะมีลูกปัดแล้วก็เชือกนะคะ แล้วลูกปัดนะคะของคุณครูนะคะ เด็กๆสามารถเอามาแหย่ใส่รูจมูกได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กจะหายใจไม่ออก แล้วเด็กๆกินเข้าไปได้ไหมคะ กินไม่ได้นะคะ เด็กๆ แล้วก็เด็กๆเอามาใส่หูได้ไหม ไม่ได้นะคะ เด็กๆ กิจกรรมพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุนะคะ คุณครูก็จะมีเศษวัสดุนะคะ สิ่งของเหลือใช้ให้เด็กๆนะคะ ก็เช่นใบไม้ก้านกล้วยต่างๆนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ลงมือทำ กิจกรรมศิลปะนะคะ สีนะคะ คุณครูจะมีสีทั้งหมด 3 สีนะคะ เด็กๆสามารถเอาสีไปผสมกันได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเอาสีไปผสมกัน สีของเราก็จะเน่าใช่ไหมคะ แล้วก็สีจะไม่สวยงาม ถ้าเด็กๆจะ ผสมสีนะคะ ให้บอกครูนะคะ เดี๋ยวคุณครู ทำให้นะคะ แล้วก็กิจกรรมปฏิภาพกาวนะคะ คุณครูจะมีกาวให้เด็กๆนะคะ แต่เด็กๆเอามือเข้าไป จิ้มกาวได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะคุณครูมีไม้สำหรับ ทากาวอยู่ ให้เด็กๆใช้ไม้สำหรับทากาวนะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆชอบกิจกรรมไหนนะคะ ให้เด็กเดินมาหยิบไม้หนีบนะคะ แล้วก็มาหนีบไว้ที่คอเสื้อนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆนะคะ เมื่อเลือกกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะเห็นสีตามโต๊ะใช่ไหมคะ เราก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เดินไปที่โต๊ะ สีประจำโต๊ะเลยนะคะ กิจกรรมประจำโต๊ะเลยนะคะ เด็กๆคุณครูจะให้ผู้หญิงเลือกก่อน แล้วก็ตามด้วยเด็กผู้ชายนะคะ เด็กๆเลือกเสร็จแล้วก็ ลงมือปฏิบัติได้เลยค่ะเด็กๆ